สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับสารพัด Channel เช่นเคยวันนี้เราก็ อยู่บ้านกักตัวกันนะครับก็ชมคลิป hula hoop ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปทำ hula hoop แบบสบายสบายชิวๆนะครับในการวิธีการพันวิธีการตีตะปูนะครับแล้วก็พันสกอตเทปใสพันสกอตเทป สีดำยังไงนะครับก็ดูในตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับทำเป็นจบเลยนะครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจสำคัญเลยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปวิดีโอใหม่ๆ ของสารพัด Channel ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ยินดีนะครับ สำหรับท่านผู้ชมเก่านะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ยังคอยติดตามที่ยังคอยรับชมคลิปวิดีโอของเรานะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับ สำหรับท่านผู้ชมใหม่ ทุกท่านเลยนะครับ หากอยากจะให้ สารพัด Channel นะครับทำคลิปแบบไหนทำคลิปยังไงนะครับ รีวิวแบบไหนนะครับอยากจะรู้อะไรก็ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับยินดีนะครับยินดีนำไปปรับปรุงแก้ไข ก็ติชมกันมาได้เลยนะครับ จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมขั้นตอนและวิธีในการตอกตะปูนะครับตอกตะปูฝั่งละสี่ดอกนะครับ ระหว่างที่มันต่อ นะครับรอยต่อของท่อ พี เอ็น นะครับ ตอกฝั่งละสี่ดอกก็รวมเป็นทั้งหมดแปดดอกพอตอกเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เอาสกอตเทป อ๋อขออนุญาตครับมันจะข้ามขั้นตอนไปหน่อย พอตอกตะปูเสร็จแล้วฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เอาไปกรอกน้ำสองในสามของท่อนะครับท่านผู้ชมครับก็กะเอาก็ได้ครับเราไม่มีกิโลชั่งก็ กะเองเลยก็ได้นะครับมันก็ คาดเคลื่อนไม่มากหรอกครับนิดๆหน่อยๆเกินบ้าง ไม่ถึงบ้างตามกิโลสามกิโลสี่กิโลห้ากิโลเป๊ะๆมันจะขาดเกินนิดหน่อยนะครับก็เพื่อ โฟมที่เราจะมาพัน น้ำหนักผ้าที่เรามาพันด้วยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกนะครับ ครับหลังจากกรอกน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาพันสกอตเทปใสนะครับ สังเกตนะครับพันสกอตเทปใสพันยังไงนะครับ แล้วก็ พันสกอตเทปใสเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตามด้วยสกอตเทปพันสายไฟสีดำนะครับ เอามาทับอีกทีนึง นะครับ เราก็ประดิษฐ์ hula hoop เล่นๆอยู่บ้านนั่นเองนะครับ ช่วงกักตัวอยู่บ้านนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ รักษา เนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านท่านผู้ชมของสารพัด Channel ทุกท่านเลยนะครับ ปลอดภัยจาก โรคระบาดนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ขอให้รับวัคซีนกันเร็วๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ วิธีและขั้นตอนในการทำฮูล่าฮูปแบบง่ายๆเลยครับ ใช้งบน้อยๆชุกยุคนี้ก็คือยุคประหยัดนะครับ ใครก็ อย่าเพิ่งจับจ่ายนะครับ หากมันยังไม่จำเป็นนะครับ ท่านผู้ชมครับก็ save save ตัวเองไว้นะครับ การ์ดอย่าตกนะครับ ท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับก็ถือว่าได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ ท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่รักสุขภาพนะครับ ก็ สะกิดกันเข้ามาได้นะครับสะกิดกันเข้ามาได้นะครับ เรามีร้านแนะนำนะครับนำโชค hula hoop นะครับ แล้วก็ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะสั่งทำเป็นพิเศษได้เลยนะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สาม ห้า ห้า หก นะครับ ยินดีรับสายทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนรวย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 นะครับ สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มี hula hoop วงเดิมอยู่แล้ว มันเกิดข้อต่อแตกข้อต่อร้าวนะครับ น้ำรั่วนะครับ อยู่ละแวกนี้นะครับ พระรามสองมหาชัยสมุทรสาครเพชรเกษม วงเวียนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางแคนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามารับซ่อมได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สาม ห้า ห้า หก นะครับ พิกัด ถนน ภาษีเจริญเลียบใต้เขตหนองแขมนั่นเองนะครับ เริ่มต้นที่ วงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ว่าถ้าหากท่านผู้ชมที่อยู่ไกลๆนะครับ มันจะไม่คุ้มค่าขนส่ง ผมแนะนำให้ ซื้อใหม่นะครับ ดีกว่านะครับ มันจะได้ประหยัดมากยิ่งขึ้น หรือไม่ก็ดูคลิปสารพัด Channel แล้วก็ ฝึกทำฝึกซ่อมไป พังๆเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็เป็นเองนะครับ ในคลิปของสารพัด Channel นะครับ มีความรู้เกี่ยวกับ hula hoop เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ท่านผู้ชมได้ทำ playlist ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพันฟิล์มพันผ้า ทำฮูล่าฮูปสองกิโลให้กลายเป็นสามกิโลห้ากิโลประมาณนี้นะครับ วิธีซ่อมวิธีการทำข้อต่ออุ้ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หรือไม่ก็หาก ขี้เกียจซ่อมก็นั่นแหละครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สาม ห้า ห้า หก นะครับ ยินดีรับสาย ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับ คนที่รักสุขภาพนั่นเองนะครับ ทางเรามีร้านแนะนำนะครับ ฮูลาฮูป ทนแข็งแรงนะครับมีตั้งแต่ หนึ่งกิโลสองกิโลสามกิโลสี่กิโลห้ากิโลหกกิโลแปดกิโลถึงสิบกิโลนะครับ หกกิโลแปดกิโลสิบกิโลนี่ก็ต้องสั่งทำเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชมก็ต้อง โทรมา จะเอาแบบไหนจะเอาสเปคไหนจัดไปได้เลยนะครับนำโชคฮูลาฮูปนะครับ ก็ ทนแข็งแรงเล่นจนลืมนะครับท่านผู้ชม ก็ สุดๆนะครับทนแข็งแรงเล่นจนลืมจริงๆนะครับร้านนี้ครับนำโชคฮูลาฮูปนะครับ นำโชคฮูลาฮูป มีทั้งปลีกและส่งนะครับเป็น โรงงานเป็นสินค้าโอท็อป นะครับท่านผู้ชม ก็สนใจก็ลองสั่งกันไปใช้ดูนะครับแล้วก็บอกต่อๆนะครับท่านผู้ชมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนจบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสารพัด Channel ได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ถึงไม่ใช่นาฬิกาแต่ก็มีเวลาให้เสมอเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ